โครงการอนุกตตรบกน.5 สัญจรนะครับ มีวัตถุประสงค์เพื่อออกมาตรวจเยี่ยม พี่น้องประชาชน แล้วก็มาดูแลสารทุกข์สุขดิบของพี่น้องประชาชน เรามีวัตถุประสงค์หลักก็คือเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่าง พี่น้องประชาชนกับตำรวจ หากพี่น้องประชาชนมีความสุขตำรวจก็จะมีความสุขตามไปด้วย วัตถุประสงค์หลักที่เราอยากจะออกมาเยี่ยมเพื่อรับทราบปัญหาของพี่น้องประชาชนด้วยตาของเราเองนะครับ ก็ได้ขอความร่วมมือกับท่านผู้กำกับชุมพลนะครับ ท่านผู้กำกับบางโพงพางช่วยตรวจหาความเดือดร้อนนะครับ ตรวจหาผู้สูงอายุนะครับ หรือผู้ที่เป็นผู้ด้อยโอกาส เช่นผู้ป่วยติดเตียงนะครับ หรือผู้ที่มีปัญหาทางสุขภาพมากๆ เพื่อเราจะได้มีส่วนร่วมในการออกมาช่วยเหลือดูแลพี่น้อง ถ้าหากพี่น้องมีความสุขตำรวจก็จะมีความสุขตามไปด้วย แต่ละชุมชนมีความสุขดีอยู่แล้วนะครับตำรวจก็จะบรรลุภารกิจในการปฏิบัติหน้าที่ ในการออกตรวจเยี่ยมชุมชนในครั้งนี้และการปฏิบัติงานของตำรวจนะครับ ประการสำคัญก็คือได้รับการสนับสนุนจากท่านประธานอนุกตตรท่านกตตรท่านที่ปรึกษา แล้วก็ท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตโรงพยาบาลมเหสัก ที่ เจ้าภาพที่สำคัญยิ่งก็คือท่านผู้กำกับสน.บางโพงพางและน้องๆข้าราชการตำรวจสน.บางโพงพางหากเรามีความรักแล้วเรามีความสามัคคีช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะ
งานครั้งนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีท่านผู้การน5ท่านนี้มานะครับเนื่องจากว่าท่านรับตำแหน่งวันแรกมีการประชุมตวันแรกเนี่ยท่านบอกว่าต้องการจะลงพื้นที่ในเขตบกนทั้งหมดนะครับงั้นดูท่านผู้การหน่อยครับ ครับตบมือท่านผู้กำกับด้วยครับผู้กำกับนะฮะ แล้วก็ท่านที่ปรึกษาตรบก บางโพงพางนะครับ ครับก็เราจะทำโครงการนี้ไปเรื่อยๆนะครับอาจจะมีการวนจนกลับมาพบกันใหม่ที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับในรอบหน้านะครับซึ่งเราจะลงทั้งหมดพื้นที่ทั้งหมดจาก9สน.นะครับขอบคุณมากครับ
อย่างนั้นในโอกาสนี้นะครับ ผมพันตำรวจเอกจุมพลธนานุรักษ์นะครับผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลบางโพงพางนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับ ในชุมชนของเรานะครับ ที่ให้ความร่วมมือนะครับ